สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 5:55 น.ก่อนเคารพธงชาติพบกับแคนครับในรายการนอกรอบ รายการสาระบันเทิงอารมณ์ดีที่จะพาคุณผู้ชมไปนอกรอบจนได้เรื่องครับกำลังสนุกเข้มข้นเลยครับสำหรับเรื่องราวความรักของโกโบริและอังสุมาลินในละครเรื่องคู่กรรมนะครับซึ่งหลายคนที่ได้ชมไปแล้วก็ต่างชื่นชมกรี๊ดนะฮะและก็หลงรักการแสดงของพี่บี้เป็นอย่างมากในบทของโกโบรินะครับซึ่งก่อนที่จะออกมาให้คุณผู้ชมได้กรี๊ดกันอย่างนี้นะฮะพี่บี้จะต้องมีการเตรียมตัวอย่างหนักมากๆวันนี้ครับเราจะพาไปนอกรอบกับการเตรียมตัวของพี่บี้ในการรับบทโกโบริกันช่วงหน้าครับ
わから
なくて
わからなく
なくて
うん、ใช่
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนยังอยู่กับแค่ในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับคู่กรรมเวอร์ชั่น 2013 ได้ลงจอให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วนะครับและการแสดงของพี่บี้ที่รับบทเป็นโกโบริก็ได้รับการชื่นชมว่ามีเสน่ห์และก็น่ารักเหลือเกินนะฮะแต่กว่าจะได้ชื่นชมกันอย่างนี้ครับพี่บี้จะต้องมีการฝึกฝนและก็เตรียมตัวอย่างหนักมากๆจะหนักแค่ไหนวันนี้ครับพี่อุ้มกระจรกิจจะพาเราไปนอกรอบกัน
โกโบริเรือเอกหนุ่มแห่งกองราชนาวีญี่ปุ่นที่ต้องมาปฏิบัติหน้าที่ในประเทศไทยซึ่งหลายคนที่ได้ชมผลงานการแสดงของบี้สุกฤษฎิ์ผู้รับบทโกโบริไปแล้วนั้นต่างก็ชื่นชมการแสดงของหนุ่มบี้กันอย่างไม่ขาดปากเลยล่ะค่ะว่าหนุ่มบี้แสดงออกมาได้สมจริงอย่างทหารญี่ปุ่นมากๆวันนี้อุ้มจะพาคุณผู้ชมมานอกรอบกันว่าหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์เขามีการเตรียมตัวกับบทโกโบริที่ได้รับอย่างไรบ้าง เรื่องนี้มีการฝึกฝนแล้วก็เตรียมพร้อมอะไรบ้าง
ครับ
หนักขนาดไหนคะ
เรื่องนี้นี่ก็จะมีการ เวิร์กช็อปนะครับในเรื่องของ
ครับ
การใช้ภาษาญี่ปุ่นนะฮะว่าจะความชัดประมาณไหนภาษาไทยพูดไม่ชัดประมาณไหน
ครับ หน้ากองถ่ายหน้าเซตก็จะมีคุณครูมาคอยดูแลตลอดเวลา
ครับ ใช่ครับคือเขาดูแลในเรื่องว่าสำเนียงต่างๆเวลาเราพูดเป็นประโยคยาวๆอย่างเงี้ย <laughs> บางครั้งเราก็พูดผิดต้องมีคุณครูมาคอยเช็คประโยคให้ถูกต้อง
บทโกโบริยาวมาก
ยาวมากครับ
และต้องพูดภาษาญี่ปุ่นยาวมาก
ยาวมาก
心配ありません。
อ๋อที่ありませんนะครับ
うん。
心これ以上これ以上来てください。言葉がわからなくて。助けてください。言葉がわからなくて。
言葉がわから
わからなくて。
わからなく
なくて。
うん、ใช่
助けてください。言葉がわからなくて。
เรียนชามิเซนเป็นเครื่องดนตรีญี่ปุ่นเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีเรียนขิมเพราะมันต้องมี part ที่เราไปเล่นขิมของนางเอกด้วยนะฮะเวลาเราถ่ายอะไรเนี่ยอาจารย์ท่านก็มาคุมซ้อมคุมตีด้วย
ต่ำกลางสูง
อ๋อจ้ะ
คู่แปดมันอยู่นี่
อ๋อ อ๋อเป็นคู่นี่ครับ
ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้น
ท่าทางต่างๆนานาที่เป็นทหารญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ก็ต้องให้มันดูเชื่อ
次は懲罰です。กฎของกองทัพย่อมเป็นกฎ
ก็คุณครูที่สอนภาษาญี่ปุ่นนั่นแหละชื่อครูโชก็จะมาช่วยในเรื่องของท่าทางการนั่งการยืนการจับดาบชักดาบเป็นยังไงมีดเมิดต่างๆอะไรเงี้ยฝากถึงแฟนๆนะครับใครที่ ชื่นชอบวรรณกรรมของคุณทุมตีเรื่องคู่กรรมนะครับยังไงก็ฝากลองชมดูแล้วกันนะครับกับละครเรื่องคู่กรรมครับ
พิสูจน์กันให้เห็นและเชื่อกันแล้วครับว่าพี่บี้นั้นคือทหารญี่ปุ่นและคือโกโบริจริงๆครับ ติดตามชมความเข้มข้นของละครเรื่องคู่กรรมคืนนี้ครับเวลา 2 ทุ่ม 10 นาทีข่าวจบปุ๊บละครมาปั๊บทางททบ 5 นะครับ และที่สำคัญครับเขาเล่นด้วย ครับผมสำหรับวันนี้ครับรายการนอกรอบหมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ